ครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่หลักของการจัดกิจกรรมของมหันต์นะครับ มหันต์ทั้งหลายที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะก็จะร่วมกันสวดมนต์ภาวนากันอยู่ตรงนี้ในเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นเพื่อบูชาองค์เทพเจ้าของเขาทั้งหลายเช่น พระศิวะ พระนารายณ์ พระพิฆเนศ พระแม่อุมา พระแม่สุรสวดี และเทพเจ้าทั้งหลายที่เขาบูชา และที่ตรงนี้ที่เราเห็นเขาได้กั้นรั้วไว้นะเขากล่าวว่าเป็นหนังเสือจริง ศีรษะเสือจริงที่เดิมเมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้จะเป็นป่าและถูกไล่ล่ามาได้ แล้วก็ใช้ทำเป็นบัลลังก์หรือที่นั่งของหัวหน้ามหันต์ในการประกอบพิธี ในโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ ถึงจะจัดนั่งอยู่บนพิธีตรงนี้นะนอกจากนั้นแล้วพื้นที่ ที่เราเห็นเป็นเรือนสองชั้นสามชั้นนะครับ ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บอาหารนะฮะแล้วก็ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้องพักที่พักของมหันต์ซึ่งณปัจจุบันมหันต์ก็ยังคงพักอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน